มาดูปฏิกิริยา อ้วนกันนะครับ ว่าอ้วน ว่ามี ว่า พี่เลี้ยงสุดหล่อมาจะเป็นยังไง อ้วน โอ้ยคุณเป็นใคร คุณเป็นใครครับ โอ้ยโอ้ยรู้แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วอ๋อ
อุ๊ย
พี่ชายผมนี่เอง พี่เคน
ครับ
พี่เคนมาทำอะไรครับ พี่เคนทำอะไรครับ
กำลังตัดต่ออยู่ไงกำลังตัดต่อคลิปของไอ้อ้วนไงตอนนี้แหมจะดังแล้วเนี่ยเราอะ ทำอะไรสำรวจเหรอสำรวจเหรอสำรวจอะไรอะ
ผมดีใจ ผมดีใจ
สำรวจอะไรอะ
ผมดีใจเห็นพี่เคนมา ผมดีใจมากมายเลย ผมดีใจ
เอาไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมมาใหม่เดี๋ยวผมมาใหม่
ไปแล้วเหรอ
ไม่มาดูเหรอ ไม่มาดูเหรอว่าพี่เคนทำอะไร บิวคนสวยสุดสวย
ฮัลโหลฮัลโหล
นั่นนั่นนะ
มาแล้วสุดเสียสุดสวยมานี่มามาเร็วมาเร็วมาดูนี่มาดูนี่ดูใครนี่
นี่เห็นไหม
นี่ไงนี่ไง
พี่เคนจะสอนไปดูสิ ไปดูสิหนูจะดังแล้วนะ
มาเร็ว
หนูจะดังแล้ว
เนี่ย
ขอบคุณครับพี่เคนมึงเนี่ย
ครับ ครับ อืมนี่นะเนี่ยรู้จักไหมใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยเนี่ย พ่อแม่อ้วนไง เห็นเปล่าอ๋อครับ เนี่ย รู้จักไหมนะใครเนี่ยใครอะใครอะ ใครอะ งอนอะไรหรองอนอะไรอะมองเขามองเขาหน่อยสิ อ่ะครับครับ
โอ้ย
รักเหมือนกันมารักเหมือนกันนะ อ้วนนะเราเนี่ยฮะ รู้จักไหมเนี่ยใครสองคนเนี้ย อ่ะสำรวจครับ
หน้าตาหน้าตาแบบป๊าป๊ามาม้าผมเลยนะเนี่ย
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย แล้วขอมือหน่อย อ๋องอนเหรองอนเหรอ อ่ะรักไหมอ่ะโอโอเคครับ
ผมอ่อนผม
รักครับ
อ่ะสุดสวยไปทักสิคะ
สวยๆไหมนี่มา
ไปทักไปทักพี่เคน
เร็ว
พี่เคนอ่ะ อ่าเป็นทั้ง ครูสอนคอมพิวเตอร์ เป็นทั้งพี่เลี้ยงผมเลยนะ เพราะว่าผมไม่เอาใครเลยนอกจากพี่เอกับพี่เคนนะคะ
อืม
อ้วนน่ะ อ้วนกับสุดสวยน่ะ รักพี่เอกับพี่เคนเท่านั้นน่ะ ถึงจะแตะเนื้อต้องตัวได้นะ
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยจ้ะขอมือหน่อยสวยๆ
โอ้ยสุดสวยโอ้ยสุดสวยนี่อ๋อสุดสวยขอชมวิว
อ่ะสวยๆไปแล้ว
ดูสิกระจกนะเต็มไปด้วยนี่ฝนตก ฝนตกมันกระเด็นนะลูก
อ้วน อ้วน นี่เลยอ้วน
อ้วนต้องสำรวจครับเผื่อมีสิ่งแปลกปลอม
เราทักทายเขา อาจจะอาจมดมสำรวจสำรวจครับสำรวจ ขอมือด้วยครับ ขอมือด้วยครับนักสำรวจขอมือหน่อยครับ
เอาแนะนำพี่
ขอมือครับ
แนะนำพี่เคนหน่อยสิกับช่องหนูหน่อยสิลูกอ่าแล้ว
อ่าแนะนำตัวเร็วแนะนำตัว
<laughs> ผมหล่อร้อยล้านวิวเลยนะพี่เคน
อ่ะแนะนำแนะน
หน้าตาผมอะมึนแบบเหมือนประมาณร้อยล้านวิวเลยนะครับ
ำอ่ะสำรวจสำรวจ
ไว้รักพี่เคน
สำรวจสำรวจ
ผมรักพี่เคนอุ้ยใครแตะไม่ได้นะคะ ยกเว้น น้องเอแล้วก็น้องเคนเท่านั้นสำหรับนะไอ้อ้วนนี่นะ
เซลฟี่ไหม เราเซลฟี่กัน
เดี๋ยวดังแล้วไม่ได้เซลฟี่นะเนี่ย
กล้องกล้องกล้องทางนี้ ต้องขอเซลฟี่ก่อนเดี๋ยวดังเราไม่ได้เซลฟี่
โอ้ยเล่นตัวตั้งแต่ตอนนี้แล้วครับ
มาแล้ว
โอ้ยอยากออกแล้วเล่นตัวใหญ่แล้วเล่นตัวใหญ่แล้ว
มีความมีความรู้สึกโดนหมาเมิน
พ่อหนุ่มร้อยล้านวิวอ๋อไหม
มาเร็ว มาเร็วมาเร็วเราเซลฟี่กันหน่อยนี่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  แล้วนี่ นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ครับลูกฝั่งนี้ลูกนี่
อ๋ออ๋อผมเมินเหมือนร้อยล้านวิวเลยครับ
นี่รอนี่ อ่ะดมดม
นี่จุ๊บหนึ่งจุ๊บอะจุ๊บอะจุ๊บ
อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
พี่ถึงพี่เคนจะใส่แมสนะผมก็จำพี่เคนได้
อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเร็วเร็วเร็ว เร็วจุ๊บก่อน นี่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  นี่ไง นี่ไง อันนี้ก่อน จุ๊บก่อน
ใครหาว่าผมโหดน่ะเด้อถามพี่เคนสิผมโหดที่ไหนล่ะ
ไม่โหด ไม่โหดสักหน่อย ไม่โหดสักหน่อย
แต่ผมอะ ใครๆเห็นก็หาว่าผมโหดนะใช่ไหมแต่ผมอะ
นะขอมือหน่อย
รักพี่เคนมากเลยมึงเนี้ย
อะไร
รักพี่เอ๋มากด้วย สุดสวยเขาจะมีโลกส่วนตัวของตัวเอง
สุดสวยครับ
สุดสวยนี่ใครก็ได้ รักทุกคน ยกเว้นพี่บ่าว นะคะอ้วนเนี่ยมีแค่สองคนเท่านั้นก็คือนี่แหละพี่เคนกับพี่เอ๋ นี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดังใหญ่แล้วดังใหญ่แล้วดังใหญ่แล้ว พี่เคนต้องรีบถ่ายรูปไว้เลย
ต้องรีบเซลฟี่ก่อนเพราะเดี๋ยวดังแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้เซลฟี่กันเดี๋ยวจะกลายเป็นหมาเซเลบไปแล้วเนี่ย
เออก่อน อืมเดี๋ยว อืมเห็นไหม
นี่เหนียงใครเนี่ยเหนียงใครเหนียงใคร
<laughs> เรื่องของเรื่องคือเดี๋ยวจะอ้วนไปกว่านี้
เหนียงใครเนี่ยเหนียงใคร เอาเก็บเหนียงหน่อยเก็บเหนียงเก็บเหนียงเก็บเหนียง
โอ้ยเขินเขินโอ้ยเขินเขิน
เก็บเหนียงหน่อย
โอ้ยเขินเขินผมมีเหนียงด้วยเหรอครับพี่เคน
อืม
จริงเหรอ
เรียกว่าสันคอดีกว่าไหม
<laughs> คอหมูเอาไปทำเป็นคอหมาคอหมาแดดเดียวดีไหม <laughs>
อืม
คุณป้าแซวหนูบอกว่าอย่าหลุดออกไปจากบ้านนะ มันอ้วนเหลือเกินเนื้อหนังมันเยอะลูกหืม
อันนี้ไม่ได้กัดนะครับเบอร์นี้ เบอร์นี้กลิ้งทับอย่างเดียว เช้านี้กินขนุนเข้าไปลูกนึงใช่ไหมเนี่ย กลมบล็อกเลย นี่
พี่
อันนี้ใครรู้จักไหมเนี่ย เนี่ยใครเนี่ยสองคนเนี่ย รู้จักไหมครับ เอาคิดก่อนเหรอ
โอ้มีหันหลังให้ด้วย
เอารู้เหรอว่าเป็นใครอ่ะรู้เหรอว่าเป็นใครอ่ะ นี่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 ดูก่อนดูก่อน อะไรสะกิดทำไม สะกิดทำไม ขอมือหน่อย ให้เหรอ ไม่ได้ให้เลียสักหน่อยเขาขอมือ อ่ะเขินทำตัวไม่ถูก เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถูกต้องนะหันหลังให้ไม่ถูกต้องหันหน้าสิครับหันหน้าหันหน้า
อ๋อ พี่เคนไม่รู้ผมนะซุปเปอร์สตาร์พี่เคนหันหลังผมหันหน้าให้กล้อง <laughs> โอ้โอ้
อ่ะอ่ะ
นั่น
โอเครู้เรื่อง
อ๋อ นอนเฝ้าโอ้นอนเฝ้า อ๋อผมเดี๋ยวผมเป็นบอดี้การ์ดให้ครับ
โอเค ได้ขอบคุณ ระวังหลังให้ด้วยนะ ระวังหลังนะหลังเนี่ยหลังนะ
ตรงไหนหลังอะครับ
อันเนี้ย
ตรงไหนอะหลังอะครับ
อันนี้ศอก ไม่เกี่ยวหลัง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 อยู่นี่หลัง เออนั่นแหละรู้แล้ว อ่ะเกยเกยเกย นะ เกยนี่
อย่ามาสั่งเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง
อะไรเนี่ยคืออันนี้คืออะไรเนี่ย
เพราะพ่อหนุ่ม เนี่ยนี่เชิดตั้งแต่
อ๋อเกาหลังใช่ไหมอ๋อให้ให้นวดหลังโอเคจ้ารู้เรื่องจ้า
เชิดตั้งแต่ยังไม่
จ้ารู้เรื่องจ้า
ถึงร้อยวิวเลยนะเนี่ย
อ๋อนี่ฟินใช่ไหมเนี่ย อันนี้ฟินใช่ไหมเนี่ย อ๋อนวดหลังนี่ฟินใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่เคนบอกนี่อ่ะหนูสุดสวย
มาสิสิ สุดสวย
สุดสวยสุดสวยไปขอบคุณครับพี่เคนก่อนลูกไป
สุดสวยมานี่ก่อนมาเร็วมา
ไปแล้ว
มาลูกมาสุดสวย
อ๋อไม่ หนูเล่นตัวหนูนางเอกค่ะ หนูแบบว่า
นี่ทำไม่ได้กินเลยได้
<laughs> สวยเลิศเชิดหยิ่งนะ <laughs> ถึงจะไอ้อ้วนก็ไอ้อ้วนไอ้อ้วนขึ้นบันไดไปหาป๊าป๊า อ้วนค่ะโอ้ยอ้วนค่ะ เฮ้ยอ้วนไม่กลัวแล้วเหรออ้วนลงเป็นไหมนั่นน่ะ <laughs> อ้วนลงเป็นไหมคะ อ้วนลงมาสิคะ อ้วนคะ อ้วนแน่ใจว่าอ้วนลงเป็น ฮะ อ้วนลงมาเร็ว อ้วนไม่กล้าลงค่ะ ขึ้นเป็นอ้วนไม่กล้าลง เบลไปช่วย ไปช่วยพี่บ่าวลงมาหน่อยเดี๋ยว ไปเร็ว ไปช่วยอ้วนลงมาลูกไป ไปช่วยอ้วนลงมาหน่อยค่ะ ไปเร็ว อ้วนลงไม่เป็นแน่นอน อ้วนคะ อ้วน อ้วน อ้วนลงมา อ้วนไม่กล้าลงค่ะ อ้วน จะต้องให้ป๊าป๊ามาส่งอีกเหรอป๊าป๊าทำงานลูก นี่พี่เคนพี่เคนเรียกหน่อยพี่เคน พี่เคนพี่เคนเรียกหน่อย
วัน วันวันนี้เลย ลงมาเลย โอเค
โอ้ย เก่งจุงเบยเก่งจังเลยโอ้ยอยากออกแล้ว
มานี่เลย มานี่ก่อนมานี่ก่อนก่อนออกไปมานี่ก่อน เร็ว เร็ว
ผมจะออกข้างนอกแล้วครับพี่เคนบ๊ายบาย สวัสดีทุกท่านครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ออกมาเลย บ๊ายบาย